ต้องมาลองด้วยตัวเองมาดูเรือวิ่งบนเลนยังไง
ส่วนมากจะชอบเรือวิ่งบนเลนเนี่ยครับมันสนุกดีครับ
วิถีชีวิตการวิ่งเรือบนแลเลนนะครับเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวบ้านวิถีชีวิตที่เขาใช้โดยปัจจุบันนะครับวิ่งในน้ำก็วิ่งได้แต่ตำบลบางขุนไทรนี่วิ่งบนเลนครับผม กิจกรรมหลักๆก็ออกเรือไปชมวิถีชีวิตของชุมชนตำบลบางขุนไทรซึ่งการถีบกระดานเก็บหอยด้วยมือนะครับ ชาวบ้านเขาจัดเป็นกลุ่ม หาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับเอาเงินเข้าชุมชนนะครับด้วยการหมุนเวียนประมาณ10 ประลำ
ถ้าไม่มาวิ่งเรือเงี้ยก็อาจจะออกมาเก็บหอยแบบนี้ครับ
ต้องมาลองครับต้องมาลองด้วยตัวเองมาดูเรือวิ่งบนเลนยังไงนะ
ไงก็ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งไงก็ฝากเชิญชวนมาท่องเที่ยวกันด้วยนะครับ
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 